ครับพ่อแม่พี่น้องคนพัทลุงและพี่น้องที่ติดตามข่าวสารอยู่นะครับ ก็ปีนี้นะครับจังหวัดพัทลุงเราก็ได้รับโอกาส จากสมาคมไทเก๊กภาคใต้ นะครับ ให้จังหวัดพัทลุงเป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันไทเก๊กนะครับ เมืองลุงเมืองไทเก๊กนะครับ ครั้งนี้ 22 ซึ่งจะกำหนดจัดในวันที่ 22 23 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ที่สนามสิริวัณณวรีนะครับตำบลตโนดด้วนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง โดยมีพี่น้อง ชมรมไทเก๊กจากทั่วภาคใต้ 14 จังหวัด มีพี่น้องไทเก๊กจากมาเลเซียและก็สิงคโปร์มาร่วมด้วย ประมาณ 2,500 กว่าชีวิตนะครับ ซึ่งกิจกรรมหลัก จะมีในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นะครับ ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็เรียนพี่น้องว่าไทเก๊กเป็นกีฬาออกกำลังกายที่คนทุกยุคทุกวัยนะครับ สามารถที่จะลงไป ออกกำลังกายได้นะครับไทเก๊กเป็นการออกกำลังกายกีฬาที่ต้องใช้สมาธิในการเคลื่อนไหว ต้องบังคับจิตใจให้สงบนิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เล่นกีฬาไทเก๊กได้ ก็จะมีคนที่มีสมาธิที่ดีนะครับครับโอกาสนี้เชิญชวนพี่น้องคนพัทลุงและ คนจังหวัดใกล้เคียงที่อยู่ภาคใต้นะครับหรือคนทั้งประเทศที่ติดตามรายการนี้อยู่สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมได้นะครับ ตอนนี้ที่พักเริ่มเต็มแล้ว ท่านสนใจท่านรีบจองนะครับ มาเที่ยวออกกำลังกายกับคนเมืองลุงนะครับ เมืองลุงเมืองไทเก๊กครับครั้ง 22นะครับขอเชิญชวนทุกท่านด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ